ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมเกมเมอร์ทีวีนะครับนี่อยู่เกม อะไรวะ Guardian อะไรสักอย่างช่างมันเถอะเกม นี่แหละ ผมจะมาเก็บงานของ part ที่แล้วมูนนะนี่อันที่3เนี่ย ที่ผมยังไม่ได้ธนูเนี่ย ธนูที่ดีมากเลย ผมจะมาเก็บงานครับ จัดไปครับ เป็นคลิปที่พูด นานๆทีจะมีนะสักนิดสักหน่อยแต่บางทีอาจจะมาติดๆก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ ไหนครับ เริ่มแรกมาก็จะบลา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 ประมาณนี้ โอเค เข้ามานี่ลงมานี่ ลงยาวมานี่ ยาวอีกเหรอ ยาวปั๊บมานี่ปุ๊บนี่เจอแล้วแล้วก็จะได้ ได้ quest มาอีก quest หนึ่ง โอเค ได้มาอีก quest หนึ่งครับ ได้ภารกิจมาอีกภารกิจหนึ่ง วิ่งไปวิ่งไป ชุบชุบชุบ ออกไงทางไหนทางนี้ อันนั้นเราผ่านมาแล้วกระโดดข้ามไปเลย โอเค อันนี้เราก็จะได้ อย่าบอกได้อีก quest หนึ่งนั่นไง คือมัน ของด่าน3อันเนี้ยมันให้เล่นแบบผ่านๆไปก่อนอะแล้วเราค่อยมาเก็บ รายละเอียดยิบย่อยทีหลังนิดๆหน่อยๆไม่เยอะมากครับ โอเคครับออกไปทำ quest ที่เรารับมาดีกว่า ได้มา2 quest เหรอ มันได้มา2ภารกิจมันอาจจะมีถึง3ภารกิจก็ได้ 3-4 ภารกิจ โอ้โห ภารกิจนี้แบบสุด ได้โล่ได้ กระเป๋าเอามาใส่ของตัวนี้แล้วกัน โอเคครับ เริ่มเลย โอเค เกมนี้ต้องเก็บเป็นสำรวจดีๆนะเผื่อมีทางลงทางลัดไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้นะ มันแทรกซึมท่าน ข้ามาเพื่อช่วยคดียังต้องเจ้า ว้าว อย่างนั้นเลย โอเคผมจะไม่อ่านเครียดอ่าน ข้ามข้ามข้ามสักหน่อย โอเคครับ มันเน้นเป้าหมายมาให้รอเดียว ผมย่านแบบผ่านๆแล้วกัน เขาให้ทำอะไรไม่รู้เมื่อกี้ผมไม่ได้ อ่านแบบผ่านๆเนาะ
つまんないです。
ไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน
もう終わりです。
โอ้เยอะ เยอะไปแล้วนะบางทีนาย เลื่อนเหรอ อ๋อ ทางนี้ไม่มีอะไรหรอกโอเคไป แล้วก็มาทางขวา มันน่าจะอยู่ทางขวามันคือสัญชาตญาณของผม
もう終わりですか？
ไม่อยู่เฮ้ย ไปไม่ได้ สังหารโหด มันไปไงอะ อ๋อนี่ มองไม่เห็น ขอโทษด้วย โอเคทำการเปิดเรียบร้อย นี่โลอยู่นี่นี่ เอาไปกิน ระเบิดทางวิ่งง่ายก่อน นายทำอะไรอะ ทำร้ายผู้อ่อนแอเหรอ ขอบคุณนะ
もう終わりです。
ครับ โอเคโอเค อ๋อมันได้แบกไปด้วย ยุ่งยากซะจริง รู้แล้วรู้แล้ว อันทับ60วิ จมูกเราหลบหนีให้เร็ว หนีไปไหนเอ่ย เวลาเหลือครับ เวลาเหลือก็ยกไปสักหน่อย เออหนีไปไหน เอ่อ โหยจะหนีทันปะเนี่ย พอยกทหารนี่มาด้วยเนี่ย โอ้โหช้าตรงยกทหารมาด้วยครับ เออชิบ ไปไกลๆก่อน ไม่ทันครับ อือหือ เดี๋ยวค่อยกลับมารับ ขอวิ่งก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมารับเดี๋ยวค่อยกลับมารับ จุบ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  ให้เดี๋ยว จะไปเอาของ โอ้โห ได้ของไม่ครบครับ
もっといいものはないですか？
แย่มากแย่มาก กลับไปเอาใหม่แล้วกันครับ แล้วก็ต้องหิ้วไอ้ทหารเจ้าทหารนั้นมาด้วย เฮ้ย เก็บกวาด quest ครับ ไม่ เราเป็นคนโลภ เราจะไปเก็บกวาด quest มันอะไรอีกตั้งสองอ่ะ อีกตั้งอย่างสองอย่างอ่ะ ทำการเก็บกวาด quest จัดไป วิ่ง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  แล้วก็ออกขวาเพื่อไปเอาเจ้านั่น ออกขวา อยู่ปะเนี่ย ไม่อยู่เหรอ โอเค ไม่อยู่ละ เสียดายมากเลย จะได้ทำเคสซ้อนไปอีก อ๋อ มารอบต่อไปมันสามารถเก็บได้ชิวๆเลยเนี่ย จัดไป มาดี กัน โอ้ติดมือ ฟาร์มของดีครับ ฟาร์มของชิวๆไปดิ โอ้ย เอ้ยได้แล้วตะกร้า ไม่ถึงเฉยเลย รอระเบิด โอเค ไป จบละ เก็บกวดงานครับ เก็บกวดงาน นี่อีกด่านหนึ่ง โอเค ทำการเก็บกวดงานอีกรอบครับ ภารกิจนี้เกี่ยวกับอะไร การช่วยชีวิต วิศวะ โอ้นั่นเป็นองค์ประกอบในสามของเจ้าคนและประโยชน์ ตัวนี้เพิ่มมาเหลือบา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 โอเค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  ปั๊บ บวกครับ ทำการบวกสิครับ
何？もう終わりです
นอนนี้
つまんないですね。
วิศวะค่า ขยะแตะ
楽しかったぜ。
ท่านอัศวิน เกิดเรื่องอะไรขึ้น โอเคโอเคโอเค อ๋อมันตามไปด้วย อะไรอ่ะ มันได้ทำอะไร คือมันได้ทำอะไร อ๋อ ตี โอเค มันได้ทำลาย งงตั้งนาน สรุปคือให้ทำลาย
つまんないですね。
ฟ้าแสงโอน ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
何？
ทำลาย สตันตามวิ 2-3 วิ เรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวมา ไปต่อครับ ตามมาเร็ว ของเยอะ ไปไม่ได้ จัดการพวกนี้ก่อน โอเค มันให้ดันไปปิดเลยป่ะ ฉลาดอีกแล้ว โอเคได้อยู่ นึกว่าจะมาไม่ได้แล้วล่ะ ไฟฟ้าแสงโหมด มีทางให้ไปต่อป่ะไม่มีไปสวย หัวเหรอ เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อน รอบลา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  อินเตอร์
つまんないですね。
อุ้ย อุ้ย ใจเย็นนาย เหนียว
楽しかったぜ。
ไปแล้ว อ้าว
少しは楽しめそうだな。じっくり。ほら、お土産だ。
ยังไม่โจมตีมันเราสตันอยู่ ตีมันก่อน
楽しかったぜ。
ทางนี้เหรอ เสร็จแล้วภารกิจ เฮ้ยเหมือนมันเหลืออีกอันหนึ่งนี่ นะ มันเหลืออะไรอีกอันหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ มันเหลือของอีกอย่าง ขอหาก่อนขอหาก่อน อยู่ไหนเอ่ย วิ่งกลับมาที่เดิมแป๊บครับ ไม่มีของ มันเหลือสมบัติอีกอันหนึ่งอะ มันอยู่ไหนอะ ทางนี้เหรอ อ๋อ นี่ เฮ้ย ปืน เอาโอเค เราได้ปืนโหดมาหนึ่งกระบอก ทางไหน ทางนี้ แล้วก็ไปนี่ แล้วก็จบครับ โอเคครับ หาซะเมื่อยเลย โอเค ค่อย part หน้าแล้วกันค่อยมาหาพวกเนี้ย โอเคครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
5, 6, 7, 8. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.